กระผมอดิศรเพียงเกษครับ เลือกตั้งซ่อม ที่ชุมพรสงขลา เริ่มระอุนะครับ พรรคร่วมรัฐบาลปะชะดะกันเอง ฉะกันเองครับเพื่อชัยชนะในการเลือกตั้งซ่อม แม่มันพยะค่ะ จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์บอกว่า ให้ให้หัดฉะว่าให้หัดละอาย อย่าใช้อำนาจรัฐเอาเปรียบพรรคอื่น จะหมายถึงพรรคอื่นก็ไม่ได้ครับพรรคไหนก็ไม่ทราบ แต่ประชาชนรู้ว่าประชาธิปัตย์กำลังด่าพรรคพลังประชารัฐ <laughs> เรื่องฝีปากเรื่องปากเนี่ย ผมว่าประชาธิปัตย์ เขาใช้ปากเป็นอาวุธมานานแสนนานแล้วนะครับแต่การปฏิบัติจะเป็นอย่างไรอีกเรื่องหนึ่งครับ คุณเทพไทยเสนพงษ์เนี่ยนะครับก็ถูกตัดสิทธิ์ในทางการเมืองเพราะมีคดีพัวพันเกี่ยวกับการทุจริตเลือกตั้งอบจนครศรีธรรมราชไปแต่ก็ยังมีบทบาทในทางโซเชียลอยู่นะครับ ออกมาวิจารณ์พรรคพลังประชารัฐเสียหายเลยนะครับบอกว่านโยบายที่เคยหาเสียงไว้ ในขณะที่เลือกตั้งทั่วไปเนี่ย ไม่ปรากฏเป็นจริงสักอันครับยกตัวอย่างนโยบายเพิ่มค่าจ้างและค่าแรงค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทต่อวันทำไม่ได้จบอาชีวะเงินเดือนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเริ่มทำไม่ได้จบปริญญาตรีเงินเดือนเริ่ม สองหมื่น ทำไม่ได้ นโยบายดูแลราคาสินค้าเกษตรพรรคพลังประชารัฐได้เคยประกาศไว้ในหลายโอกาสว่าหากได้เป็นรัฐบาลจะดูแลราคาสินค้าเกษตรไม่ให้มีราคาต่ำกว่านี้เช่นข้าวหอมมะลิ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อตันทำไม่ได้อ้อย หนึ่งพัน บาทต่อตันทำไม่ได้ยางพารา หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมทำไม่ได้ปาล์มห้าบาทต่อกิโลกรัมทำไม่ได้มันสำปะหลังสามบาทต่อกิโลกรัมทำไม่ได้นโยบายบรรดาประชารัฐซึ่งเป็นนโยบายสวัสดิการของพรรคที่ตั้งใจมอบให้กับแม่และเด็กตั้งครรภ์รับ สามพัน บาทต่อเดือนโดยสามารถรับได้สูงสุดไม่เกินเก้าเดือนรวมไม่เกิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาททำไม่ได้ข้อค่าคลอดบุตร หนึ่งหมื่น บาททำไม่ได้ค่าดูแลเด็ก สองพัน บาทต่อเดือนโดยจะได้รับจนเด็กอายุหกขวบรวมเป็นเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทต่อคนทำไม่ได้นอกจากนี้ยังมีนโยบายอื่นที่ประกาศออกมาอีกเช่นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ห้าพัน บาทต่อเดือนทำไม่ได้ยกเว้นภาษีแม่ค้าออนไลน์สองปีทำไม่ได้ลดภาษีบุคคลธรรมดา สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไม่ได้พักหนี้กองทุนหมู่บ้านสี่ปีทำไม่ได้ตั้งกองทุนประชารัฐหมู่บ้านละสองล้านทำไม่ได้นี่คือคุณเทพไทยเสนพงศ์ เทศนาสอนพรรคพลังประชารัฐครับแล้วคุณจะร่วมรัฐบาลกันได้ยังไงเนี่ย <laughs> เลือกตั้งซ่อมเนี่ยครับ มันแฉไส้มีกี่ขดก็แฉเพื่อต้องการชัยชนะครับแต่ประชาชนไม่ได้อะไรครับคนชุมพรคนสงขลาเปลี่ยนความคิดได้แล้วครับเลือกกอไก่ไปเลือกขอไข่ไปก็ไปร่วมรัฐบาลเดียวกันแล้วก็ฉะกันเองแล้วอยู่เป็นรัฐบาลหาพระแสงอะไรล่ะครับประชาชนได้อะไรจากรัฐบาลชุดนี้โจมตีกันไปโจมตีกันมาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ไปชุมพรไปสงขลาปะฉะดะกันครับอ้าวลุยอยู่บนภูดู หมูกัดกันกับสบายสบายครับประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินสั่งสอนพรรคการเมืองสองพรรคนี้ให้ผมหน่อยครับ